เนี่ยตอนนี้ผมมาถึงแถวบ้านลุงยอดแล้วลุงยอดเขามาดีใจเขารอเขารอเชือดผมแบบว่าเนี่ยดูดิเขาจะรอเราเข้าป่าแล้วดู ดูลุงยอดเอารถมานะครับ ก็ใช้วิบากนะครับผม แกให้ผมเอารถทัวริ่งเข้ามา บอกว่าทางดีมีเซเว่น แกว่าแกว่าอย่างนั้นนะ แกแบบเคืองๆอะไรเมื่อหกเจ็ดปีก่อนน่ะแกจำไง นี่ก็คือ ยานพาหนะคู่ใจของลุงยอดเขานะครับ แล้วดูนะครับดอกเป็นบ้าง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 เลยเดี๋ยวเราแวะกินข้าวกันก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน ด้วยวันนี้เรามาจากแปดริ้วนะครับเรามาเจอพวกพี่ๆที่ปราจีนนะครับ สู้ไหมคะ ว้า <laughs> ดูถอดของกันแล้วเหลือก็น้องกันแน่งตอนนี้เราเป็นภาระที่รถยนต์คันนี้แล้วนะครับตอนนี้ถอดถอดมาไว้นี่แล้วเนี่ย <laughs> ฝากไว้ก่อนนะครับแล้วดูรถพี่ๆเขาสิครับมีแต่ล้อหนามหมดเลยครับแล้วดูสิครับของแปดริ้วครับเป็นไงครับ โอ้โหเนี่ยปลื้มเนี่ยปลื้มปริ่มเลยนะยิ้มมานะเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
เชือกครับผมดูอีกรถอีกฝั่งหนึ่งครับโอ้โห
สี่สามสอง
โอเค โอ้โห กระดารา เอ็ม วี โอ้โหโคตรสวยเลยพี่ background อ่ะ โอ้ฉากข้างหน้าอย่างสวยอ่ะ โอ้โหเลนส์วายสวยว่ะพี่ เอาเท่าไหร่ยี่สิบวิ ดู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  ต้องใส่ตาวประกอบให้ปะเนี่ย ดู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 โอเค มาครับผม ขึ้นมาครับโอ้โหทางธรรมชาติครับ ผมก็ถอยหลังผมถอยไม่ได้ โอเค จบคลิป ทางลงอะผมว่าเสียวแม่งกว่าเสียวกว่าทางขึ้นอีกนะ
ว่าแล้วทำไมไม่ถึงไม่มีเมีย <coughs> เพราะว่าเดินขึ้นเดินลงเสียวนี่เอง
ทางลงอะน่ากลัวกว่าทางขึ้นอีก ลงมันชัน
ตอนนี้เรายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับเพราะว่าเราเดินมาได้ประมาณคืบหนึ่งเดี๋ยวอีกสักหน่อยนึงนะเราจะไม่คุยกันแล้ว <laughs> ตอนนี้รีบมีอะไรคุยกันสักก่อน กินป่าไงกินต้นไม้กินดอกไม้กินเถาวัลย์นู่นนี่นั่น นี่ฮะเป็นอุโมงค์เลยนะครับ
หายใจได้เต็มปอดเนาะ
เป็นอุโมงค์เลย
เออต้นไม้
เจอดอกไม้สวยๆดอกไม้ป่ากำลังบาน สวยๆดอกอะไรไม่รู้นะ คนเยอะมากครับวันนี้วันอาทิตย์ สองฝั่งทางมีแต่ของขายกับคนเล่นน้ำกัน นี่ครับน้ำเยอะแยะเลย เล่นน้ำกันน่าสนุก น้ำใสมาก ดูเดี๋ยวเต็มเลยครับคนเต็มเลย ทุกคนเก่งมากทุกคนเก่งมากสุดยอดปรบมือปรบมือ <laughs> อ่ะปรบมือปรบมือ
แล้วเนี่ยไปไหนต่อเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นน้ำรอตรงเนี้ย
<laughs> โอ้มีเครื่องเสียงด้วย นี่แก๊งเดอะแก๊งประจนภัยโอ้สุดยอดครับสุดยอด
เราก็นึกว่าไปได้ แต่
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วประมาณกี่โมงแล้วนะพี่ สามโมงครึ่งนะครับเดี๋ยวก็พี่ก็กลับแปดริ้วพี่ยอดก็กลับโรจนะปราจีนผมก็กลับท่าตะเกียบเดี๋ยวจะตามกันไปเดี๋ยวไปแยกที่พนมนะ
โอเค
ตอนนี้เราอยู่สนามชัยแล้วนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าหมดแรงข้าวต้ม ไปกินข้าวต้มปลาก่อน มีเต้าเจี้ยวด้วย